วันนี้พลเอกดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ องคมนตรี เดินทางไปติดตามและตรวจเยี่ยมผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ ตำบลนาฝาย อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ ประจำปี 2566 ภายใต้ยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ซึ่งนับตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2566 มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ ได้ดำเนินโครงการพัฒนาท้องถิ่นทางด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อมและการศึกษา ตามบทบาทหน้าที่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏรวมทั้งสิ้น 725 โครงการ ในพื้นที่ 1,592 หมู่บ้านของจังหวัดชัยภูมิ ในการนี้ได้รับฟังการบรรยายสรุปการบริหารจัดการเพื่อขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่น จากคณบดีทั้ง 6 คณะ พร้อมกับรับฟังการนำเสนอผลงานกิจกรรมการพัฒนา soft skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม รวมทั้งเปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาได้เข้าพบเป็นการส่วนตัวเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็น การดำเนินงานกิจกรรมพัฒนาศักยภาพด้านต่างๆ ของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ ช่วงบ่าย องคมนตรีและคณะได้เดินทางไปยังวัดดาวเรือง ตำบลนาฝาย อำเภอเมืองชัยภูมิ เพื่อตรวจเยี่ยมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ อาทิ โครงการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน สู่ University as Marketplace โครงการอาหารปลอดภัยสู่การสร้างรายได้ที่ยั่งยืน โครงการส่งเสริมสุขภาวะผู้สูงอายุในชุมชน เพื่อสร้างความสุขมวลรวมชุมชน โครงการนวัตกรรมทางสังคมในการจัดการขยะต้นทาง โดยการมีส่วนร่วมอย่างยั่งยืน และโครงการยกระดับการเรียนรู้โรงเรียนเครือข่ายขนาดเล็ก